ดีพี่น้อง ผมโทนี่เอกมัยนะ อาทิตย์นี้ ก็จะเอาพระ ไปให้พี่ในวงการ แล้วนะฮะ3 องค์เนี่ย พอดีมีแชท เข้ามาใน Facebook บอกพี่ไลฟ์ให้ดูอีกรอบ3 องค์บน ก็จะเอามาให้ดูก่อนจะเอาไปให้เขาเอาไปพรุ่งนี้แหละเพราะพรุ่งนี้ไปพิกัดรถ ก็จะเลยเอาไปให้เขาเลย ถามว่าก็เสียดายไหมก็เสียดายนะก็เก็บมานานพระชุดเนี้ย โอเคมาดูกันเลยพี่น้อง พิมพ์เจดีพิมพ์ใหญ่นะไม่ค่อยมีด้วย เนื้อหาชัดเจนมาก วันนี้มาให้ดูกันแบบสว่างๆนะวันนั้น ทำคลิปในบ้านก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ก็โอเควันนี้แบบสว่างๆเลยเนี่ย เห็นกันแบบชัดๆเลยวัดระฆังเป็นพระที่ไม่ต้องส่องนะ ผมย้ำเลยว่าไม่ต้องส่องพี่น้อง ไม่มีใครยอมเอาเงิน ที่ว่าเป็นหลักล้านมาซื้อของ แล้วไปให้คนอื่นส่องหรอก เชื่อผม ของต้องชัดเจน มาดูรายละเอียดพระเลย อันนี้เนื้อหาแบบ ชัดๆเลยนะ คือเราไม่ต้องลงกล้องถ้าเราลงกล้องแล้วเราจะไม่เห็นด้วยตาเปล่าเราต้องดูด้วยตาเปล่า ปูนหินอ่อนเห็นไหม นี่ผิวพระ เนื้อพระก็จะเหลืองอีกแบบ ดูมิติพระให้ดีพี่น้อง ดูเกะ เห็นไหม ปลายเกะ ฐานนั้นสุดท้ายถ้าดีๆถ้ามองดีๆผม เหมือนจะปั๊มตัวเลขเอาไว้นะ2504 2404นี่ไง กลองละเอียด ดูพิมพ์ทรงเห็นปะ ถือว่าชัด ดูหน้า ดูรอย ถ้าดูไกลๆเห็นไหม มันจะเหมือนพระองค์แบบ ดังๆ แต่นี่พิมพ์ทรงเจดีย์พี่น้อง ไม่ค่อยมี หาชัดเจน ให้พี่น้องสังเกตความคมของพระนะหน้าพระเห็นไหม พี่น้องสังเกตหน้าวัดระฆัง มีเซียนอยู่คนหนึ่งชอบพูดหน้าสวยๆ แล้วผมชอบด้วย พี่เขาดูพระเก่ง บางคนเข้าใจว่าเขาไม่ดูแต่ผมสังเกตแล้วเขาดู เขาดูขาดไงเขาดูไวมาก หน้าพระ เขาชอบพูดหน้าสวยๆ บางคนดูจากข้างหลังพระผมว่าเขาดูจากข้างหน้านี่แหละวัดระฆัง อันนี้ด้านข้าง เห็นคราบไหม เห็นไหมพี่น้อง คราบแบบ มันจะเหมือนที่เขาไลฟ์กันเห็นปะ ของมันแบบมันจะมา อันนี้หลังเรียบๆเดิมๆตันๆมวลสาร ทับๆถมๆกันอยู่ แคลไซต์อะไรละลายรวมกันอยู่ในนี้ แต่หลังไม่เรียบนะผมบอกไว้ก่อน เอามือจับนี่ หลังไม่เรียบนะแต่มวลสารเขาทับๆกันหลายทับ ตามกาลเวลาเห็นปะ ดูมิติสิลองดูดีๆสิหลังไม่เรียบนะ ดูลองดูดีๆ เห็นไหมว่าหลังไม่เรียบ วัดระฆังดูมิติดีๆนะ เห็นปะ เป็นหลุมเป็นบ่อไปหมดเนี่ย เห็นไหม ดูมวลสารเห็นปะ ชัดเจนไหม เกิดจากธรรมชาติ ดูพระเกศ พิมพ์ทรงเจดีย์ถ้าเราตั้งพระขึ้นเนี่ย เราจะดูเห็นไหม มันจะเหมือนเจดีย์เห็นไหมเกศจะไปทางซ้ายเห็นปะ มีผู้ใหญ่หลายๆคนก็ทำให้ดู เห็นไหม เห็นไหม เนื้อหาวันนะสีสันวันนะจะเป็นอย่างนี้นะ ข้างพระ ขอบบน ไม่ค่อยชัดแล้วพี่น้องแป๊บ แสงมันนี่ ขอบตัดด้านบน ตัดด้านล่างพระ ไม่เฟียวแล้ว เจอของแท้เข้าไปแล้ว กล้องยังแบบนี่เลย ความงดงาม องค์นี้ถือว่าติดชัดมาก ดูขนาดนะพี่น้องขนาดใหญ่นะ เท่ากับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เจดีย์พิมพ์ใหญ่ ไม่ค่อยมี ในวงการเจอกันแต่องค์เล็กๆนะ และนี่เนื้อหาชัดเจนมาก เนื้อวัดระฆังเห็นไหม เอกลักษณ์เลยอะมวลสารเขาเม็ดสีจะครบเลย โอเค จะได้ไปอยู่ในวงการต่อไป สวยมาก องค์ นี้ก็วัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ องค์นี้ก็ชัดเจน เห็นไหมพี่น้อง เศษไม้เศษอะไรชัดเจนมากองค์นี้ พระสามองค์นี้พี่เขา ผมไม่รู้นะเขาจะไลฟ์ยังไง พี่น้องก็ไปติดตามกันเอาเอง อาจจะได้รู้ที่มาแบบแน่ชัดก็ได้ว่า ยุคนู้นยุคนี้ยุคนั้น แต่สมเด็จโตแน่นอน เอาเหอะเนื้อหาอย่างเงี้ย ทันยุคอะ ดูหู ดูเอกลักษณ์ ดูเสียง อก ฐาน ขอบเห็นไหม มวลสารเห็นปะ เม็ด กล้วยไม้ ไอ้ข้างหลังผมรู้แล้วเป็นไรน่าจะเป็นหอยตัวเล็กๆอ่ะ แต่มันนานแล้วมันเลยเป็นสีนั้น ผมคิดว่านะเพราะทรงมันเหมือนคล้ายๆหอย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาก็ไป นี่กันเอง ของอะไรบางอย่างถ้าอยู่กับคนที่ไม่ คู่ควรมันก็ไม่มีค่าหรือว่ามันก็คงไปไม่สุด มันต้องไปอยู่กับคนที่แบบ เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆและของสิ่งนั้นจะมีค่าและไปได้สุด ผมมันคน ขายรถ ไม่ใช่ขายพระ และไม่ได้ศึกษามาแบบโชคโชนไงก็อธิบายแบบ บางทีผิดๆถูกๆมั่งก็มีนะ แต่ของน่ะดี ของดีแต่อธิบายไม่เข้ากับภาพ เลยทำให้พี่เขา อยากจะ ชมของจริง ถ้าเขาไปสัมผัสแล้วไปจับขนาดน้ำหนักไปดูเนื้อหานู่นนี่นั่น ผมก็คงจะ น่าจะได้ทุนตั้งต้นชีวิตนะ พระก็อยู่ในวงการต่อไป ให้เด็กรุ่นหลังได้เห็นและได้ศึกษากันต่อไป พระชุดนี้ผมเก็บมาตั้งแต่สมัยเขายังไม่เล่นกันนะวัดระฆังเอาเหอะ ผมเก็บพระพวกนี้ต้องเขาเล่นแต่พระเกจินะหลวงพ่อเงินหลวงพ่อมุ้ยที่บ้านผมเนี่ย องค์นี้พิเศษกว่าทุกองค์นะถ้าพี่น้องดูดีๆเห็นปะ มันจะมีผ้าชายผ้าตรงเนี่ย เขาเรียกอะไรนะชายสบง อะไรนะที่มันปลิวออกมาเส้นซุ้มแถบเนี้ย ถ้ามองดีๆนะเห็นปะ ต้องส่องเพราะมันติดไม่ค่อยชัด เนี่ย เส้นซุ้ม ทางซ้ายมือเราเห็นไหมมันจะมีชายผ้าอยู่ตรงเข่า ด้านซ้ายขององค์พระ เห็นปะ เขาว่าจะเป็นชายผ้า นี่เนื้อหาเดิมๆนะ เราก็จำเนื้อหาไว้พี่น้อง วัดระฆังมันจะอย่างนี้นะเนื้อมันจะจ้ำๆอย่างนี้ สีสันมันจะเป็นอย่างนี้ ขนาดนี้ โอเคพี่น้อง10 นาทีแล้ว ถ้าไปเจอพระชุดนี้ที่เซียน ชื่อดังเขาไลฟ์ขึ้นมา ผมก็แสดงว่าผมนี่ประสบความสำเร็จแล้วล่ะ อย่างน้อยผมก็ดูวัดระฆังขาด โอเคครับผม อาทิตย์นี้รู้กัน ฐานอันสุดท้ายนะผมบอกไว้เลยมันจะมีที่ผมสังเกตดูนะทั้ง3องค์เลยมันจะ250 2404นะฐานอันสุดท้ายนะพี่น้องสังเกตดูดีๆผมว่าเหมือนเขาจะตอกในแม่พิมพ์ไว้เลย อันนี้ให้จำไว้ เผื่อพี่น้องไปเจอไม่ต้องแปลกใจ นั่นแหละ เหมือนกัน เนี่ย พี่น้องลองดูดีๆฐานอันสุดท้ายนะทุกองค์นะ3องค์เนี่ย มันจะติดลางๆลองดูดีๆดูมิติดีๆเหมือน2404นะ ฐานอันสุดท้ายอ่ะ ที่เขาบอกว่าจะมีร่องตรงกลางอ่ะ ผมว่ามันเป็นโค้ดตรงนี้มากกว่า โอเคพี่น้อง ตรงนี้งดงาม โอเคพรุ่งนี้ผมจะส่งให้พี่เขาแล้ว คอยไป อยู่ในมือคนดังดี น่าจะมีค่ามากกว่านี้มันอยู่ที่มือผมมันไปไม่สุดอ่ะ คนดูกันก็ไม่กี่ร้อย แต่ถ้าไปอยู่ในมือพวกพี่เขาคนดูวันเป็นแสน บางทีอาจจะได้ไปที่แบบ คนที่เขาแบบ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่และมีเกียรติ ในบ้านเมืองเราก็ได้ ของทุกอย่างย่อมมีที่มาและต้องอยู่กับคนที่คู่ควร โอเคครับผม